กะแรงผู้ใดมาผู้ใด
โอ้รถไฟไปยาแล้วคน
กะแรงมาแม่โอ้จำว่าได้สัว มาแม่มาแม่ เออจำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ไปได้
จำได้บ่ ใส่แต่ลาเต เออจำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เออโอ้หมามาหาเจ้าของแล้วบ้าน
จำได้ว่าละสูสิบ่โดดควดบ่ละยาย
ลาเต้
เออจำได้ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะโอ้
ลาเต้
หมาเจ้าของ
จำได้โอ้ยอย่าโดดกอดเด้อเด้อ อย่าโดดอย่าโดดลูก เออเห็นแล้วบัดนี้
เอาเอาตัวนี้มาพี่
คุณพ่อไปหาพ่อเด้อพ่ออยู่ไหน
โอ้ยบักลาเตะโอ้ โอ้ยเอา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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เริ่มเขาแล้ว
มามันลืมแล้วโอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยดีใจหลาย
โอ้กระแรงน้อยลูกโอ้ยคิดถึงแม่ไหม
ได้ละกินเลยมาแล้ว
โอ้ ยยาย
ตายแล้ว
โอ้ยยาย ยายยาย เปลี่ยนมันละสัว
โอ้ย
คิดถึงลูกคิดถึง
คิดหอดแห้งว่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
หอมแก้มบัดใดเนาะ
น่ารักจังเลย
เออ
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
อ้าวลูกจะหอมแก้ม
เอ้ยบังละ
กระแรงน้อยลูก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เอ้ย
ชื่อ
อ่ะไปเดี๋ยว
เอาไปเปิดหลัง
ไปไปไป
เออ
อย่าไปโดดเกาะเด้
เออพอแล้ว
ไปพอแล้วไป
บ่พ่อง่ายแล้วนี่
ป้า
ก็ยังว่าเป็นจังสั้นโอ้โห
เออไม่ได้ขนม
ผู้ผา เออไปบัดนี้พากะแรงหน่อย
เอาเลยน้อยขนม
เออกระแรงน้อยลูก
ได้ขนมอีก
อีข้าปู่จำได้ก่อนหมู่เนาะ
เออ
ใหญ่มาก
ไปไป มีเห็ดอยู่เหรอครับ
ฮะ
มีเห็ดบ่
บอ
น่ะมีกินยาอยู่เนาะ
ไปได้
ไอยาท่านได้กินแต่พุ่นละแต่ที่กินน้ำพี่ชายพุ่นละ
แรงมาของผม
ยังพัวบ้านอยู่
อีกอะไร หากินได้ไกล
เออ
ตอนที่เราไปได้
ผู้ผากินข้าวยัง
ลูกของแม่
ข้าวแล้วเหรอ
มันหลดขึ้นใหญ่โคตร
ของหนูแน่ของผู้ผา
ว่าขนม
ตาไม่อยู่เหรอ เอาไปครับ
วันนี้ไปขายยาง
ไปขายยางเหรอ เก็บของมากันเอ้าตัวนี้ชื่อตัวอ้วนน้องเขา
เออ จ้า โอ้ยบ่อ้วนน้ำมูดอกตัวนี้เป็นจังไดดอก คุณน่ะคุณน่ะ
ไปย้ายมาลูก
เออ
หมดหมดยังทางรถ
เออพอได้พอได้
ทางรถหมดยัง
แอะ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 ยา
พอแล้ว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 
โอ้ยยายยาย
พอแล้ว
ขาปู
พอแล้วพอแล้ว
ไม่อยากขึ้นกระโดดสักแผล
เป็นจังสี่ตัว
ดีใจมันดี
ดีใจ สุดเปลี่ยนเบิดแล้ว
ไปไปรู้จักนะ
<laughs> จำได้อยู่บ่
จำได้อยู่เหรอ
โอ้ยเห็นเห็นเขาดีใจก็สิดีใจนำเขา
ไปย้ายมาแล้ว
ออกไปไปออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปไป ออกมาออกมาเร็ว
มองแรง
คุณน่ะ
เอ
เอ
อ้
ย ว้าย
โลก
ระวังฮ้อนเด้ออันซึ่งน่ะถึงบักอื้อใหม่ๆ
เออ
พอแล้วไปพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยลาเต้
ไหนดูหมูดิ ไหนดูดิ
เออ เออ
เว้ยสิโดดหอมแก้มแล้ว
อืม อุดมสมบูรณ์
โอ้ยบ่บ่แล้วเด้อ
เจได เจไดเนาะ
ดีใจพร้อม
มันนึกว่ามันมาปล่อยมา
เออ
พอแล้ว
หือกะแรงนั่น
เอาอัน เนื้อซื้อเนื้อมาให้ลาบมาลาบ
ค่ะ
นี่เนี่ยลาดกันเลยอย่าง
จ้ะ
เออ
อ่ะพอละเนาะสี่นาทีเก็บหาละ